मंदिर में हुआ है, मंदिर नहीं है।
ต้องมีต้นอะไรบาง
น่าจะไปตรง
พระโมคคัลลานะโยมครับไปไหว้ได้นะ อยากมีฤทธิ์ไปไหว้ถ้ำพระโมคคัลลานะ อยากมีปัญญาไปไหว้ถ้ำพระสารีบุตร
ต้องไปไหนถ้าองค์ไหนมีอะไรอยาก
ที่ของพระโมคคัลลานะ
ทางนี้เดี๋ยวเราก็ลงทางนี้หรือไปทางอื่น
आगल छोड़ाओ
มีบอก หมดเลย ผ้าใบมาไง ถ้าหนูมีผ้าใบจะสงสารลูก ไปซื้อให้สอง
पढ़वा तो ले भी नहीं दे रहे, ले भी नहीं दे रहे। यही दबाओ।
ไปเดี๋ยวออกมาถ่ายรูปตรงนี้รูปหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ต่อตรงนี้เดี๋ยวออกไปโอ้ยแม่เก่งอ่ะ
แม่เก่ง
แม่เก่งอ่ะ
มีผู้ช่วย
จะซื้อขายนั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ
นั่งอย่างเงี้ย
ตรงนี้
เขาเรียกว่ามีอะไรนะ
มีพลังมีปฏิหารย์
อ๋อเมื่อกี้ท่านบอกว่าอันนี้
มีความเพียรแม่มีความเพียร
ไม่เมื่อกี้ ไม่ใช่ มี มีอำนาจพลัง
อิทธิฤทธิ์อ่ะอิทธิฤทธิ์
อิทธิฤทธิ์
ตกลงมา